โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมจะผม MRGullit นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Minecraft นะครับผมแล้ววันนี้นะผมเราทำการฆ่ามังกรหรือ Ender Dragon นั่นเองนะครับผมโอเคแล้ววันนี้นะผมเราเล่นอยู่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปด นะครับผมนะซึ่งก็เป็นเวอร์ชันใหม่เลยเชียวๆนะครับผมนะโอเควันนี้นะผมเราก็เตรียมของอ่านิดๆหน่อยๆนะครับผมนะไม่มีเยอะเลย เรียกว่าเศร้าจริงๆเลยนะโอเคเดี๋ยวเราต้องจัดจัดเตรียมของไปก่อนนะครับอ่าโอเคเริ่มจากการคราฟเตียงก่อนดีกว่า ตอนนี้เราต้องการเตียงแบบเยอะๆเลย ตอนนี้อาวุธหลักของผมนี่คือเตียงอย่างเดียวเลยนะตอนนี้ อันอื่นนี่เรียกว่าไม่มีเลยนะฮะ <laughs> โอเค ได้มาเท่านี้ เอาบล็อกไปด้วยกันนะ เผื่อใช้นะผม โอเคไปปุ๊บเราเตรียมมาเยอะมากนะ ของก็พยายามไปแลกกับไอตัวนะที่อยู่ใน Nether ชื่อฮอปลินป่ะนะ เรียกว่านานเลยแหละนะครับผม โอเค Ender โดยเฉพาะ Ender Pearl นี่หาโคตรยากเลย เมื่อวานก่อนอัดคลิปนี่ใช้เวลาประมาณเอ่อสามชั่วโมงในการหา Ender Pearl ซึ่งไม่เจอเลย เจอแค่ลูกเดียวนะครับผม พอฆ่าได้แม่งก็ไม่ drop อีก โอ้โห เศร้า ชีวิตรันทดมากนะฮะ โอเค เรามีเตียงหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เตียงนะครับผม ไม่แน่ใจว่าจะฆ่ามันได้หรือเปล่า หรือว่าจะตายกันเยอะสักแค่ไหนกันเชียวนะผมนะ โอเค โดดไปเลย ปุ๊บ ว้าว เอาละ นี่คือหลักฐานชั้นดีนะว่าผมเพิ่งขึ้นมานะผมนะ จุดเริ่มต้น โอเค ไหนดูสิ ป้าบป้าบ โอเค ผมไม่แน่ใจว่าผมจะรอดหรือเปล่านะทุกคน เชี่ย คาถาน้ำ ผมว่าผมตายแน่เลย โอ้ ตายได้อย่างนี้ เอาตรงผมไม่มีประสบการณ์มานานมากเลยในการฆ่าไอ้พวกเนี้ย ซึ่งมันก็ตีแรง โอเค ตีไปก่อน ตีไปก่อน เอาละ เก็บน้ำ ไป เราพยายามอย่าส่องหน้าของ Enderman แล้วกัน ไม่ใช่ดอกแรกก็ว้าวแล้ว เรามีทะลุจำกัดทุกคนโอเค มองตามไว้ มองตามไว้ โซ่จะมีมุมหนึ่งนะ ที่ว่ามันจะเป็นมุมเล็กๆ อ่ะเนี่ย โอเค มุมเล็กๆ ที่เราสามารถใช้ค่ามันได้นะครับผม อ๊บ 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 ตอนนี้ผมต้องการเฟรนมากเลยตอนนี้ ธนูหมดมานี่แย่เลยนะจริงๆ อ๊บ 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 เล็งสูงสูง อ้าวเชียละ ธนูมีนิดเดียวเอง ผมก็พยายามหาเท่าที่ตัวเองหาได้นะ เออ ปาบ ยากจังวะ ขึ้นแม่งเลย เอาละ ตอนนี้มันแตกแล้ว มันจะไม่น่ากิน โอเค โคตรทุเรศแล้วจริง ละไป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  รอมันมาอย่างเดียวตอนนี้นะ ทักษะเดิมของ Dream Give me more power แต่ว่าบนหัวอีก ในนี้เราไม่สามารถนอนได้ใช่ไหม โอ้ยเชี่ยแตกไหมเนี่ย โอ้ยเกือบแล้ว ดีแล้วมีถังน้ำผมเตรียมไว้ก่อน ไม่น่าเตียงกูหายไปเฟียหนึ่งอีสาด เดี๋ยวนะ ไม่น่าเลยอะ เดี๋ยวนะเตรียมแรงไว้ก่อน ว้าวว้าวว้าว ผมว่าทุเรศมากจริงๆนะ อุ้ยไอ้มังกรหัวขวด <laughs> มึงไปไหนแล้ววะ โอ้โหของแตก
You serious?
ฟาก โดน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 ของของของ ของกู
One hour later.
โอ้ ในสุด จี จีครับผมเอาละไหนดูซิเรามีทอช เดี๋ยวนะเราต้องเก็บอ่าโทฟี่ถ้วยรางวัลไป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 เก็บไว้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  เย้เค ได้ไปเท่าไหร่หกสิบแปดเลยโหอย่างเยอะแต่จริงนะควรจะเวลเก้าสิบกว่าแล้วนะจริง <laughs> โอเคเก็บไข่มังกร อยู่ไหนแล้ววะ อ่ะไข่ได้หาย อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น เฮ้ย เราเรามี วิธีเอากลับไปแบบ easy มาก ไข่มังกรผู้ที่ไม่ Yeah I got pick one Woohoo เอาละ let's go ตูม โอเคผมเป็นบ้างผมสำหรับคลิปนี้ผมบอกเลยว่าตีมังกรโคตรเหนื่อยเลยนะผมนะมีพลาดไปหลายช็อตมากๆเลยผมนะโอเคแล้วเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม